ละละเอาออกเอาละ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  หลังหลัง
สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งช่างสะใภ้จีนยูนานนะคะ ตอนนี้กุ้งจะพาทุกคนมาแหย่ ไข่มดแดงนะคะ หรือว่าภาษาจีนยูนานที่นี่เรียกว่า ซวงหมายีนะคะ เราเจอรังไข่มดแดงนะคะ เราจะไปดูว่ามันจะมี ไข่มันหรือเปล่านะคะ ตามไปดูเลยค่ะ
แต่น้องไปนะคะแม่
ไข่มดแดงนะคะ
ไม่ใช่ตามมา
กวงหุ้ยเรามาทำอะไรกันนะลูก
เอาไก่มดแดง
เอาไข่มดแดงนะคะ นี่ค่ะ จะมีไข่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
มาม่าไก่มดแดงมันเยอะอยู่ตรงนี้เหรอ
ไข่มดแดงอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนตรงนั้นเหรอ
ค่ะ
ทำไมตั้งแต่คนนี้เยอะจัง
ต้องไปทำขนม ระวัง มาแล้วครับ
ก้อยก้อย
เฮ้ย กองห้วยหนีไกลๆลูก
ก็ต้องเป็นเต็งไว้จ้ะ
ไม่มีเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ได้ใส่ไหม
เดี๋ยว
ทำไมมันมีเยอะขนาด
เต็ง
มาดูก่อน
นั้น ทำไมมันมีเยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวให้ลุงพลหันตูดไปทางโน้นก่อนให้เราดู เอาดิ
เขาเต็ง เอาถาดไปใกล้ๆกับตัว
มีไหมคะ
โอ้โหเยอะ เยอะอยู่
ตัวเขาเต็งเลยอ่ะ
อ๋อ นี่แต่เขาแป้งแล้วนี่
มันตายหมดใช่ไหม
กลัวใส่ข้าวแป้งเยอะเกินอ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ไงเห็นแล้วล่ะ
ไข่มันเยอะขนาดเลย
เป็นไปหมดแล้ว
โอ้เหม็นไปหมดเลย
มาเป็นไปหมดแล้ว มันกัดหนูอ่ะ หนู กลัวมากัดหนู
แล้วมันก็เอาไข่มันออกไปแล้วด้วยเนี่ย โกอ่ะนี้ใส่ข้าวแป้งเยอะเกินจนไม่เห็นไข่มดแดงแล้วอ่ะ เธอเอาไม่เป็นวันหลังเธอไม่ต้องทำนะเข้าใจไหม นั่นน่ะอยู่หลังน่ะ หัว
เดี๋ยวเขาแป้งลูกลุม หัว ขึ้นเตะขึ้นแค่
ต้องเอาไว้
เอาย้าย
ไอ้โง่
แล้วจะทำไม่ต้องก็ไม่ต้องทำเลย
เออเธอทำไม่เป็นเธอก็ไม่ต้องทำ
หลังไม่ต้องทำแล้วนะให้หนูบุญทำเอง
ใช่พ่อวันหลังพ่อไม่ต้องทำ
ลุงแย่ปะ
ตอนนี้นะคะ ไข่มดแดงลงมาแล้วค่ะแต่ว่ามดมันเยอะมากไข่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จะได้ไข่เยอะหรือเปล่า เอาปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นต้นไม้ทำรังอีกใช่ไหม
โอ๊ตเอา
อ่ะหนีย้ายก่อน
ไป เอาแม่มันออกแม่มันเหลือน้อยแล้ว เอาหมดเลย เดี๋ยวป้ามาหาง
หนูกลัวเหรอลูก นี่ต้องถอดเสื้อออกนะคะเพราะว่ามดมันเข้าไปอยู่ในเสื้อเยอะมาก
มาเยอะๆล่ะ
น้องมาดูใกล้ๆสิลูกน้องมาดูใกล้ๆ
วางมดกัดอ่ะ
ไม่กัดแล้ว
น้องกินไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กินอ่ะลูก
หนูไม่อยากกินหนูไม่กล้ากิน
หนูไม่กล้ากิน
ใช่
มันอร่อยนะลูกมันคือของโปรดหม่าม้าเลยนะ หนูมันแซ่บนะลูก แล้วค่ะเราได้ไข่มดแดงมา2 ลังนะคะอันนี้คือไข่มันนะคะเดี๋ยวไปตามดูนะคะว่า เราจะเอาไปทำอะไรกินค่ะ
หนูจับดู
ได้แล้ว
ห้ามบีบนะคะอย่าให้มันแตก
อันนี้คืออะไรอ่ะ มดใจแดง มด
อันนี้จะเป็นไข่มดแดงที่กุ้งล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง ขิง เกลือ แล้วก็รสดี เดี๋ยวกุ้งจะเอาไปตำให้ละเอียดนะคะ วันนี้กุ้งจะมาทำเมนูแกงไข่มดแดงใส่ ผักชีต้นหอมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมา ตำพริก แล้วก็หอมแดง ขิงให้ละเอียดก่อนนะคะ ใส่เครื่องเทศลงไปหมดเลยค่ะ เราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งก็จะใส่พริกที่กุ้ง ตำเสร็จแล้วลงไปก่อนนะคะ กุ้งก็จะเอาไข่มดใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผักชีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกงไข่มดแดงใส่ผักชีต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูต้มไข่มดแดงใส่ต้นหอมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปให้คนจีนยูนานที่นี่เขาชิมกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ คนชิมของเราอยู่นี่ค่ะ อันนี้ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไร
双马耶当，双马耶。
ต้อง ส่งมายีตั้งนะคะเดี๋ยวเราจะ
อืม
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรอ ใช่เหรอ
อร่อย
กินแล้วแพ้นะ โอเค คลิปนี้กุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่ก็คือเมนูต้มไข่มดแดงใส่ต้นหอมผักชีนั่นเองนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ